รักกัน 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 <laughs> โอ้ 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 แม่หนูทำไมไปซื้อของนานจังอะลูก <laughs> มารออยู่ในรถครับพี่น้อง หือ พุ้นน่ะ เพิ่นตื่นหูตื่นตาติละเนาะ เพิ่นได้ออกมาข้างนอกพี่น้อง <laughs> อ้าย เพิ่นได้ออกมาข้างนอก <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นานๆ ได้ออกมาใช่ไหมลูก ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะ ช่วงเนี้ย